ครับเพื่อนๆนี่นะครับ พามาดู ดอกไม้งามๆดอกไม้กินได้เหมือนซากุระเลยไหมครับ เพื่อนเพื่อนว่านี่คือดอกอะไร กินได้ด้วยนะ นี่ฮะดูยอดอ่อนๆนี่ฮะยอดอ่อนๆ <laughs> นี่คือดอกของผักแต้วนะครับ ดอกแต้วนะ ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นดอกติ้วบ่ครับ นี่นะครับ ดอกแต้วกินได้นะครับ รสชาติเขาก็จะ เปรี้ยวนิดๆนะครับ เดี๋ยวกินให้ดูเลย นี่นะครับ เนี่ยฮะรสชาติเขาจะออกเปรี้ยวนิดๆนะครับ ใส่ในแกงที่ต้องการความเปรี้ยวเล็กๆเนี่ย ดีเลยครับ หรือจะจิ้มน้ำพริกนี่ก็อร่อยพอดีนะครับ อืม กินกับลาบนะมีกลิ่นหอมด้วยนะ นี่ครับ ดอกไม้ทานได้สวยๆ ดอกแต้วนะครับ พาเพื่อนๆมาชม แต่ไม่ได้ไปดูที่ต้นนะ <laughs> วันนี้ เราเห็นที่บ้านแล้วลุยร่วงเต็มเลยกำลังบานเลยครับ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับดอกไม้สวยๆจ้า สวัสดีครับ